ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแคมป์พักของทางรีสอร์ทนะครับที่ให้นักท่องเที่ยว ที่โรยสลิงแล้วก็พักที่นี่ ได้พักทานข้าวนะครับ อันนี้มีไฟด้วยครับไฟน่าจะเป็นระบบน้ำ ข้างหน้านี่คือน้ำตกตาดขมึดนะครับ อ่ะโทษทีอันนี้ชั้นไหนฮะเนี่ยชั้นที่เห็นเราเห็นเนี่ย
ชั้นที่ข้างล่าง
ชั้นที่หนึ่งใช่ไหม
ชั้นสอง
ชั้นสองอันนู้น
ชั้นหนึ่ง
อ๋อชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนเนาะอ๋อ
ชั้นสอง
มีที่มาของชื่อไหมตาดขมึด
ครับ
มันแปลว่าอะไรตาดขมึด
ขมึกแปลว่าคือหมึกแปลว่าไอ้นั่นน่ะ
ตากระเหมิดก็แปลว่าลิงลิง
ลิงลิงอ่ะ
ลิง
ครับ
ลิงลิงมันลิงแบบไหนเห็นตะกี้ถามพี่เขาบอกลิงมันมีหางสั้นๆ
กะลิงหางสั้นครับลิงเจี๊ยบๆเนี่ย
เล็กๆ ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบอ๋อ สูงประมาณกี่เมตรนะครับพอรู้ไหมเฉพาะชั้นนี้
ก็ตอนนี้ประมาณอะไรบ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจเลย
ครับแต่สูง
ก็ไม่รู้ว่าจะประมาณเท่าไหร่แล้ว
อ๋อนี่คือตาดขมึดนะตอนไม่มี ตอนอ๋อครับอ๋อนะ อันนี้คือในส่วนของน้ำตกตาดขมึกใกล้ๆนะครับ ซีกนี้ก็จะมีน้ำตกอีกสายหนึ่งนะแต่เนื่องจากละอองแรงมากนะ ด้านบนจะมีสลิงนะ ข้ามน้ำตกนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ มองเห็นอยู่ไกลๆจากด่านหนองหลวงนะครับเราก็เดินมาประมาณ2ช่วงนะครับช่วงแรกก็เดินไปที่ น้ำตก ตาดขมึด ใช้เวลามาเดินประมาณสักเกือบ2ชั่วโมง2ชั่วโมงโดยประมาณนะแล้วก็พักทานข้าวนะฮะ จากนั้นก็เดินอีกประมาณชั่วโมงนึงนะก็จะมาถึงแคมป์ที่พักแคมป์ที่2นะครับ ใกล้ๆกับลำห้วยนะครับดีหน่อยวันนี้อาบน้ำได้นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม จัดเต็นท์จัดเปนะแล้วก็กองกลาง บริเวณแคมป์2นะครับคืนที่2นะครับ ใกล้ๆกันจะมี ลำห้วยนะครับ ก็ใช้อาบน้ำใช้หุงหาอาหารได้สบาย เหนื่อยเพลียจากวันแรกก็มาอาบน้ำเย็นๆนะ อยู่ใกล้ๆแคมป์เดินไม่ นิดเดียวก็ถึงละ